สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อลองมาเจาะลึกบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งกันนะคะ น่าสนใจมาก ๆ เกี่ยวกับซีรีส์จีนเรื่อง Falling Before Fireworks ค่ะ หรือชื่อไทยก็ดอกไม้ไฟแห่งรักปี สองพันยี่สิบสาม บทวิเคราะห์นี้ก็จะพาเราไปดูเอ่อมุมมองของผู้เขียนเขานะคะ ว่าเขามองตัวละครยังไง มีประเด็นอะไรน่าสนใจบ้างในซีรีส์เรื่องนี้
ใช่ครับ เรื่องนี้คือเปิดเรื่องมาได้แบบน่าสนใจมากเลย เป็นการเจอกันของคนสองขั้วชีวิตเลยนะ คนแรกซือชิง อันนี้รับบทโดยลู่หยางหยาง ก็จะเป็นพนักงานแบงก์สาวออฟฟิศมุ่งมั่นทำงานหนัก อืม เก็บเงินซื้อบ้านในเมืองให้ได้
ค่ะ เป็นภาพแบบคนเมืองยุคใหม่เลยเนาะสู้ชีวิต
ใช่ครับ
ส่วนอีกคนนี่คือจิงเฉิน ที่รับบทโดยเฉินซินไห่ คนนี้เป็นเอ่อนักบูรณวัตถุโบราณ
ครับผม
ใช้ชีวิตแบบ slow life เรียบง่ายไม่ติดวัตถุ อยู่ในชุมชนศิลปะโบราณ contrast กันสุดๆเลยนะคะ
ต่างกันมากครับ แล้วเรื่องมันก็เริ่มตอนที่ซือชิงเนี่ยต้องไปทวงหนี้ที่ชุมชนนี้พอดี
อ๋อค่ะ
ก็เลยได้ไปเจอกับจิงเฉิน แล้วด้วยความที่แบบเหนื่อยๆและล้าจากชีวิตในเมืองกรุงอยู่แล้ว พอมาเจอคนที่ดูสงบสงบชีวิตเรียบง่าย ก็รู้สึก เออ เหมือนเขาเป็นที่พักใจอะไรอย่างนี้
ฟังดูบรรยากาศน่าจะดีนะคะ โรแมนติกแต่เอ่อจุดเปลี่ยนที่บทวิเคราะห์พูดถึงนี่สิคะ น่าสนใจมากที่ว่าซือชิงตัดสินใจขอจิงเฉินแต่งงานเลย จริงเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นจุดพลิกผันสำคัญเลย คือเธอบอกเขาว่าแค่แต่งงานกันเฉยๆเนี่ย เขาอยากใช้ชีวิตเรียบง่ายแบบไหนก็ได้เลยนะ ไม่ต้องทำงานก็ได้ ขอแค่จดทะเบียนกัน
โห ไปถึงขั้นนั้นเลย บทวิเคราะห์เขามองว่ายังไงคะ กับการปูเรื่องแบบนี้ช่วงแรก ๆ เนี่ย
บทวิเคราะห์ชมนะครับ ช่วงแรกบอกว่าปูเรื่องดีมาก บรรยากาศภาพคือสวยเลย แสดงความต่างของชีวิตสองแบบได้ชัดเจนมาก แถมยังมีปมเรื่องงาน เรื่องครอบครัวที่แบบดูเหมือนจะขยายต่อได้อีกเยอะเลยนะครับ
ฟังดูมีศักยภาพมาก ๆ เลยนะคะ แล้วแล้วจุดไหนล่ะคะ ที่ทำให้บทวิเคราะห์มองว่ามันแผ่วลง หรือว่ามีข้อสังเกตอะไรเป็นพิเศษ
ประเด็นหลักๆ ที่บทวิเคราะห์ชี้เลยนะครับ คือหลังจากปูเรื่องความต่างทางความคิด วิถีชีวิตมาซะดิบดีเนี่ยซีรีส์กลับเอ่อไม่ได้ลงลึกประเด็นนั้นต่อเท่าที่ควร แต่ดันหันไปเน้นเรื่องรักๆใคร่ๆดราม่าไหลเศร้าแทน การวางแผนชิงรักหักสวาทไรแบบนั้นนะครับ
อ้าวเหรอคะ กลายเป็นแบบนั้นไปซะงั้น ที่บทวิเคราะห์ใช้คำว่าความรักชวนลำไยเนี่ยหมายถึงยังไงนะคะ มันแบบน่ารำคาญหรือว่ามันยืดเยื้อ ไม่สมเหตุสมผลอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ก็ประมาณนั้นเลยครับ คือบทวิเคราะห์มองว่ามันกลายเป็นพล็อตน้ำเน่าไปหน่อย ไม่ต่างจากซีรีส์ดราม่าทั่วไปเท่าไหร่ เลยทำให้รู้สึกว่า เออ เสียดายวัตถุดิบช่วงแรก ที่อุตส่าห์ปูเรื่องไลฟ์สไตล์ เรื่องการทำงานมาอย่างน่าสนใจ
อืม เข้าใจเลยค่ะ
ถึงแม้ว่าช่วงท้ายๆ จะพยายามดึงเรื่องงานกลับมาสรุปอยู่บ้าง แต่ก็ดูเหมือนจะรวบรัดไปนิดนึงนะครับ
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนมีของดีแต่ว่าได้ไม่ได้ใช้ให้เต็มที่เนาะ แล้วบทสรุปของเรื่องรักหลายเศร้าที่ว่านี่ บทวิเคราะห์ว่าไงบ้างคะ เห็นว่ามีใช้คำแรงๆด้วย
ผู้เขียนใช้คำว่าโอละพ่อเลยครับ
โห
แรงในมุมมองของผู้เขียนบทวิเคราะห์เขานะครับ
ฟังดูเหมือนจะผิดหวังพอสมควรเลยนะคะ แต่ว่าในบทวิเคราะห์ก็ยังพอมีมุมมองด้านบวกอยู่บ้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไม่ใช่ว่ามีแต่ข้อเสียอย่างเดียว คือบทวิเคราะห์ก็ยังมองว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ย ก็ยังเป็นซีรีส์ที่ดูได้เพลินๆนะครับ โดยเฉพาะคนที่ชอบงานภาพสวยๆ บรรยากาศดีๆ มีเรื่องศิลปวัฒนธรรม การบูรณะของเก่าเข้ามาเกี่ยวข้อง อันนี้ก็น่าจะชอบ
อือหือ
การเล่าเรื่องโดยรวมก็ถือว่ายังน่าติดตามอยู่ ถ้าไม่นับเรื่องเอ่อดราม่าความรักที่ว่าไป
แล้วเรื่องนักแสดงล่ะคะ บทวิเคราะห์ว่าไงบ้าง
บทวิเคราะห์ชมนะครับว่านางเอกลู่หยางหยางเนี่ยมีเสน่ห์แสดงดีเลย
ค่ะ
ส่วนพระเอกเฉินซินไห่อาจจะมีบุคลิกที่ดูเข้าถึงยากนิดหน่อย ที่เราเรียกกันว่าซึนนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจค่ะ
คือภายนอกอาจจะดูเย็นชา แต่จริง ๆ อาจจะมีมุมอบอุ่นซ่อนอยู่ ซึ่งก็เป็น character ที่พบเห็นได้บ่อยในซีรีส์แนวนี้เหมือนกัน แล้วก็มีอีกจุดครับคือซีรีส์ก็พยายามใส่เหตุผลนะ เพื่อมารองรับการตัดสินใจแต่งงานที่มันดูรวดเร็วของพระนาง ให้มันดูสมเหตุสมผลขึ้นมาหน่อย
อืม
ซึ่งบทวิเคราะห์ก็มองว่าอันนี้มันก็เป็นเหมือนสูตรสำเร็จที่เจอบ่อยๆ เพื่อให้ความสัมพันธ์ตัวละครมันดูมีที่มาที่ไปมากขึ้นนะครับ
สรุปแล้วจากบทวิเคราะห์ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย Falling Before Fireworks ก็เหมือนเป็นเหรียญสองด้านเลยนะคะ คือเริ่มต้นได้ดีมาก มีประเด็นน่าสนใจเรื่องวิถีชีวิตคนเมืองกับคนรักศิลปะ แต่เหมือนจะแผ่วปลายไปหน่อย เพราะไปเน้นดราม่าความรักที่อาจจะไม่ใช่แนวของทุกคน หรืออาจจะทำได้ไม่ถึงใจพอ
ใช่ครับ บทวิเคราะห์ก็ชี้ให้เห็นภาพนั้นค่อนข้างชัดเจน คือการนำเสนอความต่างของชีวิตเมืองกับชีวิตเรียบง่ายผ่านงานศิลปะเนี่ยมันน่าสนใจมาก แต่พอไม่ได้ลงลึกในแก่นนั้นเท่าที่ควรจะเป็น มันก็เลยเหมือนพลาดโอกาสในการสำรวจประเด็นที่มันลึกซึ้งกว่านั้นไปอย่างน่าเสียดายจริง ๆ ครับ
ก็น่าคิดต่อนะคะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วระหว่างการที่เราวิ่งตามหาความมั่นคงทางวัตถุในสังคมเมือง กับการค้นหาความสุขในความเรียบง่าย ใกล้ชิดศิลปะ อะไรคือสิ่งที่มันเติมเต็มชีวิตเราได้จริง ๆ กันแน่ เป็นคำถามที่ซีรีส์เรื่องนี้จุดประกายขึ้นมานะคะ ถึงแม้ว่าเอ่อตัวบทวิเคราะห์จะมองว่าซีรีส์เองอาจจะไม่ได้พาเราไปสำรวจคำตอบนั้นจนสุดทางก็ตาม แต่ก็ทิ้งประเด็นให้เราคิดต่อได้ดีทีเดียวค่ะ